แค่โทรหาเราตอนนี้กระจกของคุณจะสะอาดหมดจดไม่มีคราบเลยนะครับ โทรมาเลยเบอร์ 123 ห้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ I play the game ไม่ใช่เลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ เราเปลี่ยนเกมอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม House Flipper พอดีอยากแบบทำความสะอาดบ้างนะก็อยากสร้างบ้านเองอะไรประมาณนี้ก็นั่นแหละนะ เราจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกับบ้านที่เราจะไปหาในวันนี้เนี่ย โอเคไปกันเลยดีกว่าไป โอเค ขยะเยอะเหมือนกัน กดคลิก นี่กูแดกถังขยะเข้าไปเลย โอ้โห เราสามารถวางอะไรพวกนี้จัดอะไรพวกนี้ได้ โอเค โอเค ได้เวลากำจัดขยะก่อนนะ โอ้ my god เลอะเทอะมากเลยจ้ะ โอเค วางตรงๆ วางตรงๆหน่อย เฮ้ย ไม่ตรง ไม่ตรง ไม่ใช่ละ เออ แล้วใครเอาเลื่อยมาวางไว้ตรงนี้วะ ซาร่า ลูอิส topic ในวันนี้ แฟนเก่าของฉันขโมยเรดาร์จากบ้านของฉันไป เฮ้อ <laughs> radiator อ๋อ เครื่อง อ่ะ เอาง่ายๆคือเครื่องทำความร้อนอะกูรู้ว่าขโมยเรดาร์ มันจะขโมยเรดาร์ทำไมวะ เครื่องทำความร้อน แล้วเราต้องไปทำความสะอาดบ้านเพราะว่าแฟนเก่าแม่งทำลายข้าวของ โอเค accept โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เปิดประตู ขยะ ขยะ เก็บขยะทิ้ง เก็บขยะ ปืบปืบปืบแดกเข้าไป แดกเข้าไป แดกขยะเข้าไป แดกขยะเข้าไป ไหนไหนไหนวางวาง ขยับ ขยับสักนิดหน่อย ขยับสักนิดหน่อย เออ ถูกหรือเปล่าวะ นี่เราทำความสะอาดได้ด้วย ถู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 โอเคทำความสะอาดหน่อย เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พวกขยะพวกนี้ออกไปแล้ว
You've got mail.
มี skill point ในการทำความสะอาดด้วย เฮ้อ นี่ เราอัปเกรดเป็นม็อบแล้ว ทีนี้เราสามารถทำความสะอาดได้แบบสะอาดหมดจดเหมือนไม่มีคราบอะไรติดอยู่ตรงนี้ได้เลยอะเราสามารถสร้าง radiator ใช่ไหมมันต้องการอะไรนะ radiator radiator buy now โอเค สร้างอ่าฮะ ติดด้วย ติดด้วย หมุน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  เออ เยี่ยมเยี่ยม หมุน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  แล้วก็หมุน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  อันเน่สกรูเรียบร้อย ตอนนี้ยังเคลียร์อะไรไม่หมดนะเว้ย เพราะว่า ดูดูดู เราต้อง 100% อะเราต้อง 100% ในการเคลียร์ของเว้ย เราต้อง 100% เว้ย ปึ๊บ เฮ้ย วางมีดอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวกูตั้งให้ เดี๋ยวกูตั้งให้ เออ โอ้โห หัดทำความสะอาดตรงนี้บ้าง เลอะเทอะเลอะเทอะโอเคบริการจุใจเสร็จสะอาดหมดจดไปปิดบ้านเราได้เคลียร์อะไรพวกนี้แล้วเราสามารถทำงานอื่นต่อนะเว้ยเราจะไปทำความสะอาดบ้านกันแล้วก็เคลียร์ขยะกันภารกิจนี้ใช่ไหมของใครวะแคโรไลน์สมิธใช่ไหมโอเคเอ้ยเดี๋ยวเวลาที่ เราต้องทำความสะอาดแล้วเว้ยไปไปไม่รอช้าไม่รอช้า ไหนฮึ ไหนฮึแคโรไลน์อยากให้เราทำอะไรนะทำความสะอาดบ้านใช่ไหมบ้านโอ้โหบ้านดูสวยงามมากเลยแคโรไลน์เอ้ย ไหนไหนขยะตรงไหนวะนะเปิดดูเป็นไง
Oh, hell no!
โอ้ holy shit เคลียร์เคลียร์แดกแดก จืบ จืบจืบเอาไว้เป็นไรนะแคโรไลน์เดี๋ยวจะเคลียร์พวกนี้ออกไปให้หมดเองแบบพอเข้ามาปุ๊บจะรู้สึกบ้านเป็นบ้านของคนอื่นเลยอะ ขยะอยู่ไหนกูจะปล้นออกมาให้หมดเรียงให้มีพื้นที่ให้มันมีแบบ ความนี่ถึงมันจะกันตรงนู้นหน่อยแต่ก็ช่างแม่งดิครับรออะไรอะก็ นั่นแหละไปเคลียร์ถูบ้านถูบ้าน <laughs> โคตรลงทุน ไอสัตว์แล้วกูจะยกออกทำไมวะเดี๋ยวกูจะไอยกกลับเข้าไปใส่ใหม่เหมือนเดิมไอ้เหี้ยโอ้ฉลาดแท้ไม่เป็นไรเว้ยเรามี IQ อยู่ประมาณ999 IQ มาในเรื่องการทำความสะอาดอย่างนี้ไม่เคยผิดพลาดโอ้โอ้ ว้าว ว้าว easy งานเสร็จแล้วแคโรไลน์สมิธบ๊ายบาย Goodbye see you again next time ฮะ มี พิญญาต้าเสือ ฮะ เมียสุดสวยของฉันกำลังมีลูกนะฮะก็อย่างนั้นเราถึงได้แบบว่าค่อนข้างยุ่งแบบไม่มีเคยมีมาก่อนเลยนะแต่ก็มีความสุขด้วยนะฉันไม่รู้เหมือนกันว่า จะทำให้ มือของฉันต้องเปื้อนเลยหรือเปล่าเพราะว่ามีหลายอย่างที่เราต้องทำก่อนที่ ลูกของฉันจะเกิดขึ้นมานะ เอ้ยพวกเรานี่คิดเลยแบบ 100% ต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆฉะนั้นเราถึงได้ออกไปข้างนอกเพื่อซื้อของ อะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อพวกเรา3คนนะแต่ก็นะน่าเสียดายที่เราต้องแบบว่าทำความสะอาดบ้านเพื่อแบบ ให้ลูกของเราอยู่อย่างสบาย ฉะนั้นฉันเลยขอให้ คุณช่วย จัดห้องเด็กของฉันแล้วก็ซื้ออะไรต่างๆไอ้อะไรพวกนี้อะนะก็พอเข้าใจจากใครวะแมตต์แมโร เดี๋ยวเร็วๆนี้จะเป็นพ่อโอเคครับแมตต์แมโรโอเคครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้โอเคครับไป โอ้โหก่อนที่จะไปดูห้องคนอื่นมึงทำความสะอาดพื้นก่อนก็ได้นะเว้ย คุณพ่อคุณแมทโอ้ my god <laughs> Oh my god holy shit ขยะเยอะแท้หรอห้องลูกวะ ห้องเด็กอยู่ไหนห้องนี้เหรอ นี่คือห้องเด็กใช่ไหม ใช่จริงด้วยห้องนี้คือห้องที่เราต้องจัดของก่อนจะจัดของเราต้องทำความสะอาดก่อน ให้ห้องมันสวยสะอาดสดหมดจดไม่มีไร้คราบไร้เหี้ยอะไรทั้งนั้น มา แค่โทรหาเราตอนนี้กระจกของคุณจะสะอาดหมดจดไม่มีคราบเลยนะครับ โทรมาเลยเบอร์123ห้อง แน่นอนอยู่แล้วก็ทำความสะอาดกระจกแบบไม่มีคราบเลยอะแบบนิ้วจิ้มอะนี่ดู กระจกสะอาดเห็นไปยันบ้านข้างๆเลยอะโอ้โห ไม่โทรไม่ได้แล้วไม่โทรไม่ได้แล้วห้องนี้เนี่ยแม่งขาดอะไรไปวะเดี๋ยวเอาแป๊บนึงไปจัดของให้ก่อน ทีวีเราจะซื้ออะไรให้นะเว้ยทุกคนอาจจะคิดว่าซื้อแบบนี้ให้เอ้ย มันต้องแบบโอสคูลอ่ะเคยดูแบบเคอร์เลตป่ะเอาไปซะ OTV รับประกันได้เลยว่าดูเต็มอิ่มแน่นอนปึ๊บ นี่ ดูนี่เห็นเปล่าโอ้โหเขาต้องชอบทีวีรุ่นเก่าแน่ๆเลย โอเคเดี๋ยวซื้อรีโมทด้วยเดี๋ยวซื้อรีโมทด้วยมันจะไม่มีรีโมทไม่ได้มันต้องมี นี่ ไปวางไปเลย โอ้โห ทีวียุคเก่ากับรีโมทยุคใหม่ไอ้เหี้ยเข้ากันได้มากๆโอเคห้องนี้เราต้อง เราต้องแบบทำความสะอาดนี้สักนิดหน่อยทำความสะอาดกระจกเราดูนี่ด้วยเดี๋ยวลืม เพราะเรามาเพื่อแบบ 100% อ่ะแบบไม่มีอ่ะ 99.99 ไม่มีอ่ะกูจะเอา 100% เว้ย Baby Clothes สำหรับเด็ก ผู้ชายและเด็กผู้หญิงเขาบอกเด็กผู้หญิงฉะนั้น ไป เอาแบบ สีแบบไอ้นี่เลย ผู้หญิงจ๋าเลยอะ โอ้โหมันแล้วมันใส่สีดำด้วยแม่งเอามาเหมือนเป็นงานที่อะไรสักอย่างเลยอะ เราซื้อถูกอันปะวะ ซื้อถูกอันไหม เออ โอเคกูว่ากูซื้อผิดอัน Yes กูซื้อผิดอัน โคตรเท่กูเสียตังค์ฟรีอีกโอ้โห Get the fuck out เออ Get the fuck out เลยตรงนี้ใช่ไหมมันจะบังสายปะวะโอ้โหแม่งอยู่ใกล้สายอีกอะ ตรงนี้ก็ได้ bookcase call โอเคต้องจำก่อน bookcase call นี่ เราต้องเขียนชื่อตามนี่ด้วยแล้วมันไม่ไปจัดให้ของใครอะ จะตามใจตัวเองมันก็ไม่เอากูสาเลือกแบบของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะเว้ยเฮ้ยเบิร์บ โอเค cabinet with changing table คืออะไร อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วที่ดีๆแบบใกล้เด็กหน่อยอย่างเงี้ย เฮ้ยเด็กๆก็เล่นสายไฟอีกอ่ะเราจะวางปิดสายไฟเอ้ยวางปิดสายไฟทำเหี้ยอะไรวะปังตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เราต้องเอาของเด็กใช่ไหม ฉะนั้นสีจะจาร์ดแปดแปดปาร์ตมาเลยมานี่ ชมพูสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ ไม่ได้หมายถึงอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าเอ้มันต้องสีชมพูอ่ะ แล้วมันไม่นับด้วยโคตรเท่เอาไซส์ใหญ่เลย เพราะกูจะทำการ ไล่หมดละ เปิบ เปิบโคตรเท่แบบลูกของคุณจะชอบมากๆแน่ๆเพราะกูจะทาสีแบบชมพูแป๊ดๆแบบว่าลูกจะหันทางไหนมันก็จะเป็นสีชมพูอ่ะแบบลูกมึงแบบมาอย่างเงี้ยมันจะร้องเพลงบอดี้สแลมได้เลยอ่ะอยากเห็นลูกเป็นสีชมพูไง สีชมพู มันจะหมดอีกแล้ว เอาเดี๋ยวหมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้ว เอาอีกแล้วกูต้องไปซื้อใหม่ ระดับ size medium พอ ไม่อยากเปลืองตังค์เปลืองตังค์ตัวเองมันไม่ดีไง อ่าฮะ โอเคให้มันเป็นสีชมพู ขาย เปิบ ไอเนี่ยไอเนี่ยกูขายด้วยเลย อ่ะ เอาล่ะ เราต้องซื้อสิ่งที่เรียกว่าพูฟ นี่ มากูซื้อเลย วางแบบปึ๊บให้วางใกล้ๆตรงนี้ด้วยเผื่อแบบอยากเล่นโทรศัพท์เวลาตรงนี้ไง แบบสมมติลูกคุณนะฮะกำลังแบบว่าจะมานั่งเล่นตรงนี้แล้วก็เอามือแหย่ปลั๊กไฟเล่นนะโอ้เรียบร้อยเลยนี่กูพูดเล่นอันนี้ ไว้สำหรับแบบท่านผู้ปกครองนะครับเขาจะแบบอยากเล่นโทรศัพท์แล้วก็ดูเด็กไปด้วยนะเว้ยก็นั่นแหละนะ ตามสภาพโอเคงานทุกอย่างเสร็จหมดแล้วทุกอย่างสะอาดหมดจดไป ออกจากบ้านเอ้ยไม่ปิดประตูไม่ปิดประตูให้แบบเปิดเข้ามาเจอสไปตุ้งแช่มาพร้อมกับทีวีแบบโอสคูลอ่ะ
Rolling around at the speed of sound. Got
Look at this look at this oh my god รู้สึกถึงความแบบสะอาดหมดจดตรงนี้สิ เราไปรับงานนี้แล้วก็จะเป็นงานสุดท้ายก่อนที่เราจะไปนอนกัน แล้วก็จบคลิปนี้นะ เราจะไปอะไร ฉันอยากให้บ้านของฉันรู้สึกแบบมีความแบบเป็นศิลปะ ฉะนั้นก็ ช่วยทาสีให้กับห้อง นั่งเล่นของฉันได้ไหม แล้วก็พวก ขอให้คุณช่วยเปลี่ยน electro socket อันใหม่ได้ป่ะ เพราะอันเก่าหมดแล้ว โอเค เหมือซีเย่ใช่ไหมอแมนดาจอห์นสัน โอเคครับ อ่ะได้เวลาที่ผมต้องทำงานอีกแล้วเว้ย มา ไป นี่ แล้วใส่นี่เข้าไป กูไม่รู้หรอกใส่รูไหนถูกรูไหนผิดนะ แต่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีก เออ เหลาเหลาเหลา แล้วก็เสียบเข้าไป โอ้โห อยู่ดีมันก็สะอาดทันตาเห็นเลย <laughs> โอ้ my god อยู่ดีมันก็สะอาดเฉยเลย ไป กลับเข้าที่เดิม เอาล่ะ ได้เวลา ถู
Places to go, gotta follow my rainbow. Can't stick around, have to.
นี่ไง โคตรอาร์ต นี่ เราจะต้องทาผสมสองสีเข้าไปด้วยกันเลย ไม่รู้จักใช่ไหมแบบ pixelate art อ่ะ เออ เนี่ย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 เจอเลย เนี่ย โอ้ ดู เข้าไปปุ๊บเขาบอกว่า what the fuck มึงทำบ้านของกูพังหมดแล้ว
Keep moving on. Guess what lies ahead? Only one way to find out.
Yes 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 นี่ เข้าไปปุ๊บ Oh my god ห้องของคุณดู โอ้เฮีย <laughs> บอกเขาเข้าไปจากหน้ายิ้มแย้มมาแบบชูมึงทำบ้านของกูพังเลย <laughs> โอเค ก็พอกันก็เดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยวค่อยเคลียร์เรื่องบ้านก็ขอจบกันไปก่อนกะ เกมอะไรวะ โอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมเกมได้ไงวะเนี่ย โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับ House Flipper นะเว้ย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรืออยากเห็นเราเล่นเกมอะไรอย่างนี้ต่อเนี่ยประกันได้เลยว่าน่าจะได้เล่นเพราะเล่นสุ่มไปมาอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนอื่นเห็นด้วยละกัน จะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเราก็จะได้ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ บ๊ายบาย Adios ท่านผู้ชม ว่าแพง